สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว อันนี้แม่น พ.ศ.เกิด บอกนิสัยเศรษฐี แอดมินเชื่อว่าทุกคนย่อมมีวันเดือนปีเกิดกันอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าวันเดือนปีเกิดจะมีความหมายกับตัวเรามากแค่ไหน และที่สำคัญนะคะ ไม่เพียงแต่รู้วันเดือนปีเกิดของเราแล้ว เรายังสามารถรู้แล้วก็ทำนายทายทัก พ.ศ.เกิดของคนที่เรารัก คนในครอบครัว หรือเพื่อนที่ทำงานร่วมกับเราก็ยังได้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปีเกิด ว่าคนเกิดพ.ศ.ไหน สามารถบ่งบอกได้ถึงนิสัยเลยล่ะค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าคำทำนายของคลิปนี้ ได้คิดก็คิดได้ ตรงใจกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ มาดูวิธีการคิดเลขปีเกิดทายนิสัยกันเลยดีกว่านะคะ ข้อแรกเนี่ย คุณเกิดปีพ.ศ.ไหน เช่นเกิดปี 2509 ก็ให้เอานำตัวเลข 2 บวก 5 บวก 0 บวก 9 จะเท่ากับเลข 16 ใช่ไหมล่ะคะ พอมาถึงข้อ 2 เลยค่ะ หลังจากได้เลข 16 แล้วก็ให้เอานำ 1 บวกกับ 6 ก็จะเท่ากับ 7 ข้อที่ 3 นะคะ เมื่อได้ตัวเลขออกมาแล้ว ก็ให้มารับชมคำทำนายของตัวเองได้เลยล่ะค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ถ้าตรงใจก็ให้บอกเพื่อนหรือคนรู้จักกันต่อๆไปด้วยนะคะ จะได้เป็นความสุขใจของแอดมินที่นำคลิปดีๆเหล่านี้มาให้ได้ร่วมชมกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาร่วมชมกันเลยดีกว่า มาร่วมกันที่ตัวเลขกลุ่มแรกกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าบวกกันได้เลข 1 หรือ 9 นะคะ ตัวเลขนี้จะแสดงถึงคนที่มีความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งในเรื่องของจิตใจ เป็นคนที่เปิดเผยไม่มีลับลมคมใน รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาพยายามบังคับ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ ถึงแม้ว่าลักษณะนิสัยภายนอกจะเป็นคนที่ดูง่ายๆก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย เวลาทำอะไรแต่ละอย่างมักจะไม่ค่อยวางแผนมากมาย ไม่ชอบการเป็นทางการมากจนเกินไป เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ยาก แต่ถ้าหากเข้าใจและได้ทำซ้ำๆหลายๆรอบแล้วก็บอกเลยค่ะ ว่าคุณจะสามารถสอนคนอื่น และก็เชี่ยวชาญในการกระทำเหล่านั้นอย่างแน่นอน มาต่อกันที่กลุ่มเลขที่ 2 เลยนะคะ ถ้าบวกพศกันแล้วได้เลข 2 5 หรือ 7 นะคะ คนที่ได้เลขกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนใกล้ตัว คนพิเศษ ชื่นชอบในระเบียบวินัย ไม่ชอบเห็นอะไรรกๆ เป็นคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับหน้าที่การงาน แน่นอนนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสังคม และยุคสมัยได้อย่างดีเยี่ยม มักจะเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ บางครั้งอาจจะรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า บางครั้งจะได้ยินเสียงอะไรแว่วๆ และส่วนใหญ่นั้นจะเป็นลางที่ดีด้วยนะคะ ที่จะทำให้คุณต้องระวังตัว หลีกเลี่ยงอะไรไปบางอย่าง ลักษณะนิสัยของคนกลุ่มนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตส่วนตัวมาก รักในอิสระ เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง ชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เห็นใจลำบากไม่ได้ มักจะยื่นมือเข้าไปช่วยเสมอ นิสัยอย่างนี้ล่ะค่ะ คนไม่ชอบก็คือ การไม่ตรงต่อเวลานั่นเอง มาต่อกันที่เลขถัดไปเลยนะคะ ถ้าบวกกันได้เลข 8 ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความฉลาด ความฉลาดที่ใครคนอื่นไม่สามารถรับรู้ เพราะว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีลักษณะทุ่มเท เก็บความลับได้เก่ง มักจะไม่ค่อยแสดงออกในส่วนของตัวตนของตัวเองให้ใครได้รับรู้ คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย ถึงไหนถึงกัน ไม่เคยเกรงกลัวใคร เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วมักจะทุ่มเทเกินร้อยเสมอ ไม่เคร่งครัดในเรื่องของกฎระเบียบ ไม่ชอบถูกคนอื่นตีกรอบ มักจะเป็นตัวของตัวเอง เวลารักใครแล้วจะรักจริง ไม่แสดงออกในเรื่องของคำพูด แต่จะแสดงออกในส่วนของการกระทำซะมากกว่าค่ะ มาถึงกลุ่มเลขสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าบวกกันแล้วได้เลข 3 เลข 4 หรือเลข 6 นะคะ ตัวเลขกลุ่มนี้จะแสดงออกถึงการเปลี่ยนแปลง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง มักจะมีเสน่ห์แพรวๆ ชอบใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เรียบง่าย เป็นตัวของตัวเองที่สุด ไม่ชอบทำตามใคร ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่ง ไม่ชอบให้ใครมารอคอย ลักษณะนิสัยของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองที่สุด มีความจริงใจจริงจังในการพูดจา ถือว่าเป็นคนที่เก็บความลับเก่งมาก ถึงแม้ว่าลักษณะภายนอกจะเป็นคนที่ดูห้าวก็ตาม แต่เบื้องลึกภายใต้จิตใจของคุณเองนั้น เป็นคนที่จิตใจดี มีความเด็ดเดี่ยว กล้าได้กล้าเสีย ไม่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น และสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดก็คือ การโดนคนอื่นหักหลัง คุณเป็นคนดีมีคุณธรรมสูง ยึดหลักความถูกต้องเป็นเกณฑ์ รักใครแล้วรักจริง เป็นคนที่รักแล้วรักเลย รักอย่างชาญฉลาดด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ของการทำนายเลขพ.ศ.เกิด ที่สามารถบอกนิสัยเราได้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ